รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งที่หัวใจแหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงงงอดทนอ้อนวอนขอให้ความรักนั้น
กูก็อยากจะเตือนมึงด้วยความหวังดีนะเว้ย เวลามึงจะทำอะไรนึกถึงแม่มึงมากๆ
ทุกอย่างที่พี่ทำมันมีเหตุผลนะ
เหตุผลที่พี่หลอกเอาเงินแม่จะไปแอบกินกับลูกเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
วันนี้ลูกดูแปลกๆอะค่ะคุณ สงสัยต้องมีอะไรแน่ๆเลย
มึงก็ลองไปถามพ่อเลี้ยงมึงดูว่าเขาพูดอะไรกับกูไว้ กูถึงต้องมาที่นี่
ตอนนี้ใครๆเขาก็สงสัยเรื่องของเราแล้วนะครับ
ตราบใดที่มันยังไม่มีหลักฐานเรื่องของเรา เราก็แค่ใช้ชีวิตตามปกติก็แค่นั้น
สรุปว่าวันนี้ที่เข้มมาก็จะมาชวนกายกลับไปเตะบอลถูกไหมจ๊ะ เข้มสงสัยว่ากายหายไปไหน แล้วก็มีอะไรไม่พอใจเข้มหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมคงเข้าใจผิดไปเองครับ
กายก็แค่งานเยอะ ไม่มีอะไรหรอกแม่ เข้มมันคิดมาก ชอบทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องแค่นี้โทรหากูก็ได้ไหมทีหลังอะ
เอาน่ะ เราเป็นเพื่อนกัน ถ้าเรามีอะไรไม่สบายใจเราก็ต้องปรับความเข้าใจเข้าหากัน เข้มยังมีอะไรค้างคาใจอยู่อีกไหมจ๊ะ
คือว่า ผมคิดว่า
อะไรเข้ม เรื่องคาใจมึงยังไม่หมดอีกเหรอ
ผมกำลังคิดว่า กายเขาคงยุ่งๆเรื่องงานจริงๆนะครับ ผมคงคิดมากไปเอง เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ได้มาคุยกับกายก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับ
งั้นกายขอตัวขึ้นห้องก่อนนะครับ
อ้าวเข้ม เดี๋ยวก่อน น้ามีผลไม้ฝากไป
ครับ
แป๊บนึงนะ นี่จ้ะ ผลไม้ของโปรดของเข้มเลย เอาไปทานนะ แล้วก็เอาไปให้แม่ด้วย แล้วถ้าชอบอะก็ไลน์มาบอกนะ เดี๋ยวน้าซื้อให้อีก
ขอบคุณมากครับนลิน
จ้ะ
เอ่อ นลินครับ
ว่าไงคะ
ที่ผมมาหาน้าวันนี้ จริงๆแล้วผมมีเรื่องอยากจะบอกน้าครับ คือว่า ผมเห็นว่าช่วงนี้น้าก๊อตเขาแปลกๆไปนะครับ เหมือนกับว่าเขา กำลังแอบคุยกับใครอยู่
อะไรเนี่ย นี่เข้มมาล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่ได้ล้อเล่นครับ ผมพูดเรื่องจริง ผมก็ เห็นตอนที่เขามาเตะบอลนะครับ
เข้มก็ไม่ได้เจอนะก๊อตบ่อยนี่ ถ้าเป็นกายก็อีกเรื่องหนึ่ง นั่นเขาอยู่ด้วยกันตลอด
งั้นน้าก็ลองไปถามกายดูแล้วกันครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นักก๊อตเขาทำอะไรของเขาวะเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่รับสักทีเนี่ย
กายแม่เข้าไปนะ
ครับ ไอ้เข้มมันกลับไปแล้วเหรอครับ
ใช่ นี่กายไปมีปัญหาอะไรกับเข้มหรือเปล่าเนี่ย หรือทำอะไรไม่ให้เข้มสบายใจหรือเปล่า ตอนก่อนเขากลับอ่ะเขาพูดอะไรกับแม่แปลกๆอ่ะมันฟังดูไม่เข้าหูเลยอ่ะ พูดประมาณว่าตะก๊อตเขาแอบไปมีคนอื่นอ่ะ
ฮะ เข้มมันพูดอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่รู้เขาอำแม่เล่นหรือว่าเขาตั้งใจใส่ร้ายน้าก๊อตหรือเปล่า ตอนเขาบอกแม่สีหน้าเขาดูจริงจังมากเลยนะ
แม่อย่าไปฟังมันมากไอเนี่ยมันบ้า พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยไร้สาระดูอย่างเรื่องวันนี้ที่มันมาคุยกับกายดิมันยังคิดไปเองเลย
แต่เข้มมาบอกให้แม่มาถามกายดู กายรู้อะไรหรือเปล่าลูก
กายไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแม่แม่อย่าไปเชื่อมัน
เข้มไม่ใช่เด็กอย่างนั้นนะ เขาไม่เอาเรื่องอย่างนี้มาพูดล้อเล่นหรอก มันต้องมีอะไรสิ กายบอกแม่มาเถอะ
ก็กายบอกไปแล้วไงว่ากายไม่รู้เรื่อง แม่ก็ไม่เชื่อมันอยู่ได้อ่ะ
แล้วกายจะมาโวยวายกับแม่ทำไม แม่รู้จักกายดีนะ ท่าทางอย่างเงี้ย กายต้องรู้แน่ๆเลย บอกแม่มาเถอะ น้าก๊อตเขาไปคุยกับใครแปลกๆหรือเปล่า หรือมีใครมาสนิทสนมกับเขาหรือเปล่า กายอยู่กับเขาตลอดอ่ะ กายต้องเห็นสิ
พี่ก๊อตรู้ดีค่ะ ว่าปิมจะขออะไร พี่ให้ปิมไม่ได้หรอกค่ะ
เท่าที่กายเห็นคนที่มาสนิทกับนักก๊อตแปลกๆก็คงจะเป็น พี่ปิมมั้งครับ กายเห็นเขาไปคุยกัน2 ต่อ 2เรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วพี่ปิมก็ชอบทำตัวเยอะใส่นักก๊อตแต่นักก๊อตไม่เคยจะว่าอะไรเขาเลยอ่ะ
เปรม เลขาของเขาอะเหรอ
ครับ
เดี๋ยวแม่ไปถามน้าก๊อตเองก็ได้
น้าก๊อต ทำไมตั้งนานกว่าจะโทรกลับอะ
ขอโทษที พอดีนะคุยงานกับลูกค้าเสร็จ แล้วก็พาเขามากินเลี้ยงต่อนะมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้เข้มมันมาฟ้องแม่ที่บ้านว่าน้ามีคนอื่น
ฮะ ไอ้นี่ทำไมมันชอบเสือกเรื่องชาวบ้านจังวะ เดี๋ยวนะรีบกลับ แค่นี้แหละ
โอเคครับ
ยังไม่นอนอีกเหรอฮะมันดึกแล้วนะ
คิดอะไรนิดหน่อยค่ะ
ไหน มีเรื่องอะไรให้คิดเหรอฮะ
ฉันกำลังคิดเรื่องของปริมเลขาของคุณน่ะ ฉันอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเขา
เรื่องของปริม อ๋อ คือคุณอยากจะรู้ใช่ไหมว่า เขาจะทำงานให้เราได้หรือเปล่า คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะ ปริมเขาเก่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะคุณ ฉันอยากจะรู้ ว่าเขามีท่าทีแปลกๆกับคุณหรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขามันยังไงกันแน่
ทำไมฮะ มีคนเอาเรื่องไม่ดีมาพูดให้คุณฟังเหรอ
ใครจะมาเล่ามันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ตอนเนี้ย ลินไม่สบายใจแล้ว ลินได้ยินมาว่าเขาชอบทำตัวเยอะแบบแปลกๆใส่คุณน่ะ ระหว่างคุณกับเขามันคืออะไรกันแน่
ระหว่างผม กับปริมเนี่ย เราก็เป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องกันธรรมดาเลย แต่ปริมเขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานได้มากกว่าเลขา มันก็เลยทำให้เราได้พูดคุยกันบ่อย บางทีมันอาจจะดูว่าพวกเราเนี่ย สนิทสนมกันมากเกิน จนบางครั้งมันทำให้ปริมเขา เข้าใจผิดไปเองนะว่าแบบ ผมมีใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งๆที่เขารู้ว่าเราแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะ
อือฮึ คือเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะแต่งงานแล้วอะ แต่ผมก็ทำตัวปกตินะ แต่หลังจากที่แต่งงานแล้วเขาก็ยังคงเรียกร้องความสนใจอยู่อะ แต่ถ้าคุณไม่สบายใจนะ หลังจากที่เรารวมบริษัทกันแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ปริมก็ได้
มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณ มันเป็นบริษัทของคุณ คุณจะตัดสินใจยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ
ง่ายนะไม่นะ เอางี้นะ หลังจากที่เรารวมบริษัทกัน ผมจะยกอำนาจการตัดสินใจทุกอย่างให้กับคุณคนเดียวเลย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณ บริษัทของเราเราก็ต้องช่วยกันตัดสินใจสิคะ
ก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะ พอทำตัวปกติเนี่ย ก็ไม่มีใครสงสัยละ ขนาดไอ้เข้มไปแฉถึงหน้าบ้าน แม่ไก่ไม่เชื่อเลย
แต่ส่วนหนึ่งที่แม่ไม่เชื่อ ก็เป็นเพราะว่ากาย เอาเรื่องที่พี่ปิมมายุ่งกับน้าไปบอกอะ
มีหน้าล่ะ แม่กายถึงได้สงสัยเรื่องปริมเขา
กายขอโทษครับ แต่ ก็ตอนนั้นแม่เขาถามจะเอาคำตอบให้ได้อะกายก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเบี่ยงประเด็นไปเรื่องนั้นอะ
ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็มีคำตอบให้แม่กาย เขาจะได้ไม่ต้องสงสัยเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ปริมเขารู้เรื่องเราแล้วนะ บนรถอะ ก่อนที่เราจะกลับจากงานเลี้ยง ปริมเขาเดินออกมาแล้วก็เห็นเราสองคน แต่กายไม่ต้องกลัวนะ น้าเนี่ย control ปริมอยู่
ใบเสนอราคา ที่พี่ก๊อตขอปิมไว้ค่ะ
ขอบใจนะ
ค่ะ
น้าก๊อตทำอะไรเนี่ย พี่ปิมเขาเห็นหมด
ก็ปริมเขารู้แล้วอ่ะแล้วน้าจะปิดทำไมอ่ะ อีกอย่างกายจะได้รู้ไงว่าน้าเนี่ย ไม่ได้มีอะไรกับปริม
ไม่เอาครับน้า เวลาทำงาน
ทำไมช่วงนี้ใจร้ายกับน้าจังเลย ขนาดห้องก็ไม่เข้าไปหา
น้าก็รู้นี่ช่วงเนี้ยมีเรื่องทุกวันเลย กายไม่อยากให้ใครเขาต้องมาสงสัยเรื่องของเราอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีใครสงสัยเรื่องเราแล้วนะ งั้นคืนนี้ น้าไปหาที่ห้องนะ
ก็แล้วแต่น้าสิครับ
สวัสดีค่ะนลินพูดค่ะ
ปริมเองนะคะคุณลิน ปริมเลขาพี่ก๊อตค่ะ ปริมอยากจะขอเวลาคุณเลื่อนนัดเจอกันสักหน่อยค่ะ ปริมมีเรื่องสำคัญมากที่อยากจะบอกคุณลินต่อหน้าค่ะ
ปริมมีธุระอะไรจะคุยกับพี่เหรอจ๊ะ
ปริมคิดว่าควรจะต้องรีบบอกให้คุณลินรู้ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ เป็นเรื่องของ พี่ก๊อตกับน้องกายค่ะ
ปิมเห็นมากับตาจริงๆนะคะว่า พี่ก๊อตกับน้องกายเขาจูบกันนะคะ
พี่ก็พอจะทราบมาบ้าง ว่าคุณปริมรู้สึกยังไงกับคุณก๊อต แต่การที่จะมาแต่งเรื่องเพื่อทำให้ครอบครัวพี่มีปัญหา มันไม่ได้นะคะ
ปิมยอมรับนะคะว่าปิมชอบพี่ก๊อตแต่มันก็ไม่ถึงขนาดที่ปิมจะต้องมาแต่งเรื่องให้ครอบครัวพี่มีปัญหาหรอกค่ะ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเขาสองคนยังกล้าทำอย่างนั้นต่อหน้าปิมอยู่เลยอะค่ะ ปิมรับไม่ได้ปิมเลยต้องรีบมาบอกพี่นี่แหละค่ะ
เอาเป็นว่าพี่ขอบคุณนะที่เอามาบอก
ปิมรู้นะคะ ว่าสิ่งที่ปิมพูดอะ มันยากที่จะเชื่อแล้วปิมเองอะก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมาพิสูจน์คำพูดของตัวเองอะค่ะ
เข้าใจละ พี่ขอบคุณอีกครั้งนะ กาย กลับถึงบ้านหรือยังล่ะลูก
เพิ่งถึงครับ
แล้วนะก๊อตล่ะ
น่าจะอยู่ที่ห้องมั้งครับ กายกำลังจะอาบน้ำอ่ะ
แม่จะโทรมาบอกว่าคืนนี้อาจจะกลับดึกหน่อยนะพอดียังคุยกับลูกค้าไม่เสร็จเลย
โอเคครับ ขับรถดีๆนะครับ สวัสดีครับ แม่โทรมาบอกว่าวันนี้จะกลับดึกอ่ะ
งั้นก็แสดงว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะเลยล่ะสิ
แต่แม่ถามถึงน้าด้วยนะครับ
ถ้าแม่เขาอยากคุยกับน้า เดี๋ยวเขาโทรหาน้าเอง แต่ตอนนี้เนี่ย น้าอยากจะคุยกับกายมากกว่า เออกาย คืนนี้อาร์กติกเตะกี่โมงนะ
3 ทุ่มครับ
โหเตะไปจัง น้าต้องคุยงานเลิกดึกเลยไม่รู้จะได้กลับมาเชียร์บอลเป็นเพื่อนเปล่า
วันนี้กายว่าจะไปหาร้านนั่งดูกับพวกเพื่อนๆที่เตะฟุตบอลด้วยกันนะครับมานัดกันพอดีอ่ะ
ก็ดีนะ ไปเชียร์บอลกันเยอะๆสนุกดีออก เออ งั้นเดี๋ยวนะคุยงานเสร็จเดี๋ยวนะตามไปดีกว่า จะได้ไปรับกายกลับบ้านด้วยไง
แล้วเข้มไปด้วยหรือเปล่า
ไปนะครับ ไปกันทุกคนเลย
ทำไมเหรอ คุณอยากจะเชียร์บอลบ้างเหรอ
ไม่หรอกค่ะ แค่อยากจะถามว่าเพื่อนลูกไปหรือเปล่า
แต่ถ้าคุณอยากจะเชียร์บอลเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาร้านบรรยากาศดีๆไปเชียร์กันสองคนโอเค
เข้ม
สวัสดีครับ ณลินมาได้ยังไงครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เออ เห็นกายไหม
กายเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองครับ เห็นเขาบอกว่าจะไปหาที่นั่งดูบอลกับเพื่อนในทีมครับ
แล้วทำไมเข้มไม่ไปด้วยล่ะ กายบอกนะว่าจะไปกันหมดเลย
ผมไม่ได้ไปอะครับ แต่ผมบอกกายแล้วนะครับ ว่าไม่ไป
ยังมีเรื่องไม่สบายใจกับกายอยู่ใช่ไหม น้าอยากจะรู้เรื่องที่เข้มไปเล่าที่บ้านน้าวันนั้น ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่เข้มแต่งขึ้นมา ถ้าเข้มไม่พอใจอะไรกายกับน้าก๊อต ก็คุยกับน้าตรงๆได้นะ
มันคือเรื่องจริงครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะพูดยังไงให้น้าเชื่อผม แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมได้บอกน้าไปแล้ว
มันเกี่ยวกับกายใช่ไหม เพราะเข้มบอกว่าให้ไปถามกายเอาเองอะ เข้มบอกน้าได้ไหม ว่าน้าก๊อตอะ เขากำลังแอบคุยกับใครอยู่
ผมก็รู้มาแค่นี้เหมือนกันครับ ขอตัวนะครับ
ตกลงตามไปเชียร์บอลทันไหมอะ
ทันสิ ชนะด้วยนะลุ้นเกือบแย่
แล้วเข้มล่ะ เขาได้ไปเชียร์ด้วยไหมอะ
คุณถามถึงเข้มอีกแล้วนะ มีอะไรหรือเปล่า
ฉันก็แค่เป็นห่วงว่าเขากับกายดีกันหรือยัง
ก็ไม่เห็นไปนะ สงสัยคงยังไม่หายโกรธกันมั้ง แต่กายเขาก็ทำตัวตามปกติ ไม่ต้องห่วงหรอกถ้ากายเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาคงบอกผมเอง
ดีนะคะ ที่กายเขามีคุณ ไม่งั้นเขาก็คงไม่รู้จะไปพูดอะไรกับใคร
ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าผมเห็นอะไรแปลกๆเนี่ย ผมจะบอกคุณทันทีเลย ผมอยู่กับกายตลอดเวลาถ้ามีอะไรผมคงเห็นบ้าง
คุณกับกายนี่ก็สนิทกันดีนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนว่าลินจะโดนแย่งความรักไปซะหมดแล้วมั้ง แต่เอาจริง ถ้ามองเผินๆจากคนภายนอก ก็อาจจะดูเหมือนสนิทกันจนเป็นคู่รักกันก็ได้นะคะ
โอ้ยคุณ คู่รงคู่รักอะไรกันน่ะ ฮะ เฮ้ยนี่คุณคิดแบบนั้นได้ยังไงอะ ผมก็แค่ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงที่ดีก็แค่นั้น
ที่ลินพูด ลินไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเองนะคะ แต่คนภายนอกเขามาบอกลินอีกทีหนึ่ง ลินก็แค่มาบอกให้คุณฟัง เขาคงจะเห็นคุณกับกายสนิทสนมกันตอนเวลาทำงานนะคะ
อ๋อ งั้นช่วยไปบอกคนที่พูดด้วยนะครับ ว่าทำงานของตัวเองให้มันดีก่อน ไม่ใช่มาสร้างความวุ่นวายความแตกแยกครอบครัวคนอื่นเขาแบบนี้ บอกเขา ระวังจะถูกฟ้องฐานหมิ่นประมาท พ่อลูกเขาสนิทกันเขาดูแลกันมันแปลกตรงไหน
เขาก็คงพูดตามที่เขาเห็นนั่นแหละค่ะคุณ คุณก็อย่าไปจริงจังมากสิคะ พ่อลูกสนิทกัน มันก็ดีอยู่แล้วนี่ ไปนอนกันเถอะค่ะ
หมดสิ้นเดือนหน้า พี่ขอเชิญปิมบอกนะ
หมายความว่ายังไงอะคะ เกิดอะไรขึ้น
คือพี่คุยกับคุณลินแล้ว หลังจากที่เรารวมบริษัทกัน มันจะมีการปรับโครงสร้างบริษัทใหม่
แต่พี่ก๊อตสัญญากับปิมแล้วนี่คะเรื่องเลื่อนตำแหน่งอะเรื่องนี้คุณลินก็รู้ทำไมยังเป็นแบบนี้อะคะ
ปิมต้องเข้าใจพี่นะ พี่ต้องเอาผลประโยชน์ของบริษัทเป็นที่ตั้ง
ผลประโยชน์ของบริษัทหรือผลประโยชน์ของตัวพี่เองกันแน่คะที่จะได้เก็บลูกชายเขาไว้กินอะ มันก็เป็นเพราะเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะคะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทหรอก
ที่ปริม เอาเรื่องของพี่กับกายไปพูดก่อน อยากเป็นคนดีนักหรือไง
พี่คิดว่าถ้าปิมรู้เรื่องเนี้ยพี่จะให้ปิมอยู่เฉยๆเหรอคะ จริงๆปิมก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนดีอะไรนั่นหรอกคะทั้งหมดมันก็เป็นเพราะพี่ก๊อตอะละเลยความรู้สึกของปิมก่อน
แต่นี่มันเรื่องครอบครัวของพี่ จะไปยุ่งวุ่นวายทำไมอ่ะ
พี่อาจจะกล้าเรียกว่าครอบครัวอีกเหรอคะ
ยังไงพี่ก็จัดการเองได้ไง และพี่จะไม่ยอมให้ใคร มาวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของพี่ คอยดูแล้วกัน วันไหนถ้าปริม ไปสมัครงานที่อื่น หรือว่า ไปมีครอบครัวของปริมเองบ้าง พี่จะไปกุเรื่องเสียหาย ให้ปริมคอยดู
ปิมไม่คิดเลยนะคะว่าพี่จะเป็นคนเลวได้ขนาดเนี้ย ถ้าพี่อยากทำก็ลองดูค่ะส่วนเรื่องไล่ออกอ่ะไม่ต้องรอให้ถึงสิ้นเดือนหรอกค่ะถ้าปิดโปรเจกต์เนี้ยปิมจะไปเอง
นี่เหรอ เรื่องปกติที่พวกคุณทำกัน
แม่
เรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่